ไหนลองดิ แมว แมว กินข้าวเปล่า กินข้าวไหม แมว พื้นเปียกหนูไม่ชอบ หืม เปิดประตูให้ออกไปฉี่ก็ไม่ออกไปฉี่ ไม่ชอบพื้นเปียกๆจะกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปทีเดียว อืม แมวฉลาด อืม แมว ตอนนี้มีคนขอกินข้าวฟรี เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะสะบัดตูดเดินหนี นะตอนนี้ไม่เคี้ยวด้วย กิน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 เสร็จแล้วสะบัดตูดเดินหนีแล้วหายต่อมไปเลย ฉลาดจริงๆ อืม มันกำลังคิดว่ามันควรจะนอนหรือมันควรจะกิน มันก็เลยเลือกว่าจะกินให้หมดชามก่อน แล้วค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไง ใครจะมีเวลาเล่นกับหนู แม่หิวข้าวแล้ว ตัดสินใจว่าไง แล้วจะไม่ออกไปฉี่เหรอ วันทั้งวันจะอยู่แต่ในบ้านเหรอ ฮะ เป็นไปได้ยังไง